สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะจะนำบทความของคุณบูลพลกาบนะคะจาก Facebook บูล AJ พลกาบนะคะใน Facebook นะคะบทความนี้ท่านเขียนไว้ครบ 5 ปีพอดีนะคะ อยากจะ ท่านก็เลยเอามาโพสต์ให้ทุกคนได้อ่านใน Facebook นะคะ วันนี้ took zaa ก็จะนำบทความของท่านนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้นั่งสมาธินะคะเกี่ยวกับ นิมิตของหลวงปู่สมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วนะคะซึ่งเป็นพระอาจารย์ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะสมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาค่ะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการหลวงปู่สมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วด้วยเสียงกล้าวมีคำถามปุจฉาหลังไมค์เข้ามามากมายเป็นคำถามที่ท้าทายและน่าสนใจมากๆคือเมื่อมีการอ้างอิงจากบทความว่าสามารถติดต่อถามหลวงปู่ผ่านนิมิตได้และหลวงปู่เคยบอกไว้หลายครั้งว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชเป็นพระองค์เดียวกันนั้นหลวงปู่มีเหตุผลใดที่สามารถพิสูจน์ได้หรือทั้งสองพระองค์ท่านสืบสายสกุลข้องเกี่ยวกันได้อย่างไรเพราะไม่มีจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยเลยวิสัชนา มหาราชทุกๆพระองค์ที่จุติมาสืบสันติวงศ์ปกครองแผ่นดินสุวรรณภูมิเป็นเอกองค์อุปถัมภกปกป้องพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาไปจนจบสิ้นพุทธันดรนั้นย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือใครจะเป็นจะแต่งจะเลือกตั้งกันเองได้ทุกๆพระองค์ล้วนสั่งสมมหาบารมีมายาวนานจึงจะอวตารมาปราบมารจำเพาะช่วงกาลียุคสมัยและในปัจจุบันชาตินี้ก็เช่นกันเพียงแต่วันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนแต่ภัยของราชอาณาจักรและศาสนจักรยังเป็นภัยที่ไม่มีใครในแผ่นดินนี้จะแก้ไขปัญหาได้นอกจากองค์พระจักรีนฤบดินทร์ปิ่นสยามมหาราชของชนชาติไทยพระองค์นี้เท่านั้น หาไม่แล้วปฐพีจะลุกเป็นไฟแก่งแย่งชิงอำนาจกันและพระศาสนาจะปกครองโดยอลัชชีเดียรเถียจะทำให้พุทธศาสนาวิบัติไปอีกยาวนานและนี่คือเหตุผลที่เป็นลิขิตของฟ้าซึ่งพวกเราชาวไทยจะมีวาสนาได้เห็นด้วยตาตนเองว่าระหว่างพระราชาผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรมกับจอมมารผู้ปล้นชาติคอร์รัปชันใครกันแน่จะเป็นฝ่ายมีชัยชนะเลือกข้างกันเอาเองธรรมะกับอธรรมปรองดองกันไม่ได้ ครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรตัดสินพระทัยประกาศอิสรภาพนั้นได้ทรงถามหลวงปู่ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวมอญว่าจะเลือกข้างไหนจะกลับไปอยู่หงสาวดีหรือจะตามกองทัพเล็กๆของพระองค์ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากไปอยู่อยุธยาหลวงปู่เป็นผู้ตัดสินใจเองว่าชาวรามัญทั้งหมดเลือกข้างที่จะตามพระองค์ท่านไปตายดาบหน้าที่กรุงศรีอยุธยา หลวงปู่เป็นผู้ตัดสินใจเองว่าชาวรามัญครั้งนั้นแม่ทัพมอญสองท่านที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ตัดสินใจเข้ามาสวามิภักดิ์ด้วยคือพระยาเกียรติและพระยารามและประวัติศาสตร์เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ของกรุงศรีอยุธยาและกรุงเทพรัตนโกสินทร์ได้เริ่มขึ้นตรงจุดนี้ขอให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปจดจำเอาไว้ด้วยเพราะเรื่องนี้ไม่เคยมีใครบันทึกไว้หลังจากศึกยุทธหัตถีและกู้ชาติสำเร็จแผ่ขยายอาณาจักรออกไปกว้างไกลจนถึงปลายรัชกาล เมื่อสิ้นพระชน สวรรคตแล้วสมเด็จพระเอกาทศรสขึ้นครองราชสมบัติสมเด็จพระมเหสีของพระนเรศวรที่ทรงพระครรภ์อยู่ได้คลอดประสูติพระธิดาพระนามว่าเจ้าฟ้าหญิงอำไพพระราชมารดามีความปรารถนาจะบรรพชาบวชชีถวายพระสวามีคือสมเด็จพระนเรศวรตลอดพระชนชีพจึงยกพระธิดาให้เป็นพระธิดาของสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งพระองค์ท่านทรงเมตตาชุบเลี้ยงไว้อย่างดียิ่งการเวลาผ่านพ้นมาจนถึงแผ่นดินของพระเจ้าปราสาททองหลานชายคนหนึ่งของพระยาเกียรติแม่ทัพมอญมีความรักใคร่และได้แต่งงานกับเจ้าหญิงอำไพและมีบุตรธิดาด้วยกัน3คนซึ่งมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์สำคัญมากๆคือ 1. นายเหล็กต่อมาได้เป็นเจ้าพระยาโกษาเหล็กทหารเอกพระนารายณ์ 2. นางแช่ม ท้าวศรีสุดารักษ์ 3. นายปานเจ้าพระยาโกษาปานทูตไทยคนแรกที่ไปแสดงปาฏิหาริย์ที่ฝรั่งเศสเพื่อย่อเรื่องให้สั้นเข้าเจ้าหญิงอำไพที่คนไทยน้อยคนนักจะรู้จักนี้เมื่อคลอดบุตรชายนายเหล็กเกิดปีเดียวกันกับสมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระนารายณ์ราชกุมารซึ่งพระราชมารดาท่านสิ้นพระชนม์หลังประสูติได้9 วันพระเจ้าปราสาททองจึงให้หม่อมเจ้าหญิงอำไพพระธิดาของสมเด็จพระนเรศวรซึ่งเพิ่งจะคลอดเด็กชายเหล็กเป็นแม่นมเอกเป็นผู้เลี้ยงดูอภิบาลสมเด็จเจ้าฟ้าชายพระนารายณ์ดังนั้นสมเด็จพระนารายณ์และพระยาโกษาเหล็กจึงดื่มพระนมร่วมเสวยมาด้วยกันแต่เยาว์วัยภายหลังสมเด็จพระนารายณ์ขึ้นครองราชย์จึงสร้างวังและมีตำหนักส่วนตัวให้แม่นมอำไพที่เคารพนับถือประดุจพระมารดาไว้นอกกำแพงวังที่วัด ดุสิดารามตามที่ท่านปรารถนาผู้คนในสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงเรียกขานพระองค์ท่านว่าเจ้าแม่วัดดุสิตพระองค์ท่านคือต้นราชวงศ์จักรีที่สืบสายลงมาจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยตรงดังจะเล่าสั้นๆต่อไปนี้ ต่อมาถึงรุ่นหลานของท่านเจ้าพระยาโกษาปาน คนหนึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกตอนใกล้กรุงศรีอยุธยาจะแตก ได้เป็นพระอักษรเสมียนตราท่านมีลูกหลายคน แต่คนที่สี่เป็นชาย ซึ่งต่อมาได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติ เป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ต้นราชวงศ์จักรี ดังนั้นเมื่อบทความนี้เขียนให้แต่เฉพาะเพื่อนร่วมรบในอดีตชาติ ที่มีวาสนาร่วมกันเท่านั้นอ่าน หลวงปู่จึงจะไม่เสียเวลาย้อนไปย้อนมาว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระองค์ท่านเป็นองค์เดียวกันได้อย่างไร ด้วยเพราะเคยอธิบายไว้หลายบทหลายตอนแล้ว จะรู้ได้อย่างไร ว่าใครคืออดีตชาติทหารที่เคยร่วมรบในสมัยของพระองค์ท่านครับหลวงปู่ พระสงฆ์นิกรและทหารที่เคยเกิดยุคสมัยของพระองค์ท่านนั้นดูไม่ยาก เพียงแค่เอ่ยพระนาม พระองค์ท่านทั้งสองระลึกถึงพระคุณที่เคยกู้ชาติบ้านเมือง อาบเหงื่อต่างน้ำไปทั่วทุกถิ่นในแผ่นดินสยาม แค่นี้ก็ขนลุกซู่ชันปลื้มปิติ หรือน้ำตาเอิดทนแล้ว นั่นคือพระสกนิกรผู้เคยร่วมบุญบารมี เพราะมีแต่บุญบารมีเท่านั้นที่จะสามารถสื่อสัมผัสถึงกันได้ ที่เราน้ำตาไหลปลื้มปิตินั้น ล้วนเป็นเพราะศีลและมหาบารมีของพระองค์ท่านล้นเปี่ยมแล้ว รัศมีแห่งศีลและบารมีจึงแผ่กำใจมาให้เราได้สัมผัสรับรู้ และโปรดรู้ไว้เถิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งนั้น ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระมหากษัตริย์ ผู้เปี่ยมล้นด้วยทศพิธราชธรรม นั่นคือความที่สุดของการได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว จงอย่าได้คิดชั่วและทำชั่ว ต่อชาติบ้านเมืองอย่างเด็ดขาด เพราะจะเสียชาติเกิด